สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ผมมีสูตรมาแจกทุกคน ทุกคน ผมมีสูตรสุ่ม Iconic moment มานะ เดี๋ยวผมจะแจกนะครับทุกคน สูตรนี้เขาว่า 100 ทองแตกนะ ไม่รู้จริงไหม เดี๋ยวผมจะมาลองกันนะครับ ผมจะเอาบาเยิร์นมิวนิกนะครับ สูตรนี้เขาบอกว่าให้กดลูมินิเก้สองครั้งนะครับ ไม่ต้องเลื่อนดูอะไรนะ กดเข้ากดเข้าสองครั้งแล้วออกนะครับ แล้วกดไปตรงอาราบานะครับ แล้วก็กดออกมา แล้วก็กด เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่นะครับ อย่างแรกกดเข้าไปตรงนี้เป็นขยายนะครับ ลูมินิเก้อย่างนี้สองครั้งนะครับ ก็ตรงอาราบาอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดตรงจะเปิดนะครับ แล้วกดตรง 100 ทองนะครับ แล้วก็กด cancel ไปนะครับ แล้วกดออกมารีบออกมานะครับ แล้วก็รีบกดเปิดอีกนะครับ จะแตกไหมไม่รู้นะ โอ้โห ไม่แตกว่ะ โอ้ ใครเนี่ย เดี๋ยวผมไปทำ quest อีก 100 ทองนะครับ เดี๋ยวมานะครับ เดี๋ยวผมไปทำ quest แป๊บนะครับ อีก 30 อันเอง เดี๋ยวจะได้ละ ทุกคนทำไมมัน 50,000 เนี่ยทุกคน แป๊บนึงนะครับ แบตไปอยู่ไหนหมดเนี่ย มาเปลี่ยนแทนกันนะครับ ว่าไก่มากครับ วันนี้ไม่มีอะไรเลยครับ นอกจากสุ่มไอคอนนะครับ ไม่ได้สุ่มฟีเจอร์อะไรเก็บไว้เลยนะครับร้านนี้ ไป เฮ้ย ทำไมมันแจกเยอะจังวะทุกคน 20,000 เอ้ย 50,000 เลยนะ เยอะมากนะครับ ปกติเขาแจก 25,000 ไม่ใช่เหรอ แจกครึ่ง แจกสองเท่าเลยนี่ มาครับทุกคน เจอทีมอะไร ผมเป็นใช้ทีมบาร์เซโลนานะครับ เจอกับอาร์เซนอลนะครับ ranking เขา 980 นะครับ เฮ้ย เมสซี่ โอ้โห ฮาแลนด์ยังทำตันไม่สุดว่ะ แต่ผมก็กลัวอยู่นะครับ ถ้ายังทำตันไม่สุด มันกลัวฮาแลนด์อะ ไม่ตันหรือตันมันก็อันเนี้ย มันก็เก่งเหมือนเราเท่าๆกันนะครับ คนที่เป็นนะ ก็ผมจะมีกิจกรรมนะครับแจกทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวผมพูดในท้ายคลิปนะ ผมจะแจกคนนี้ เฮ้ย ผมแจกแค่ 20 คนนะครับ 20 คนนะครับ โรนัลโดครับ โรนัลโด ให้โรนัลโด โรนัลโด เห็นแค่นี้แล้ว ติดมันไป ไอ้นี่แค่มานั่งเนี่ย นั่งเล่นเนี่ย โรนัลโดไอคอนเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่ไอคอนเนี่ย ผมไม่ฟรีเลยนะ ของฟรีนะครับ ไม่ได้เติมนะ โรนัลโด 300 ทอง ไม่ใช่ 100 ทอง เอา เอา ตอนนี้ ไม่ใช่ครับ สี นี่มา ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาติ ครึ่ง ใครเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัดบอลนะครับ ส่วนของฝั่งบาร์เซโลนา โอ้โห แต่แจกที่เขาไม่ดี เอาบอลไป เอาสั้น ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยกมาให้ฮาลานด์ เอ้า โอ้โห ผ่าน ที่เปิดนะ โอ้โห ให้ โอ้โห ตู้สิครับ ได้เปิดมุมนะครับ ดูสิ แต่ในของสองนี้ เลย เลย ไม่ทันออกไป ไม่ต้องให้เกมนะ รู้สึกไหมเนี่ย ไม่ได้ถึงนะ ส่งไปไหม เอาเต็มได้วะ ถึงให้โรนัลโด โรนัลโด ไป ไป พี่ ช่างได้แล้วครับ หัวเสียง โอ้โห เอาเต็มเลยเนี่ย โอ้โห เจ็บครับ ติดทางเล่นจริงกัน ที่มันก็พากันไม่ใช่ มาติดเล่นกันไม่ได้พยายามต้องล่าง ลองตัดมานี่ครับโรนัลโดไอ้นี่เลย มันหนักเลยสองครั้งหนักห้าทำไมสองครั้ง เขามีอะไรเด็ก ก็ต้องมันหนัก ก็โรนัลโดมันจะพาไปเอาหลังไปพาอย่างนี้เสร็จโรนัลโดครับคริสเตียโนโรนัลโดแต่วันนี้ทีมก็ปล่อยทางนั้น กลับมากับ ก็ผลงานล่าสุดก็อยู่สองตัวครับเดี๋ยวดูล่าสุด จากนาฬิกาดู ผมทำต่อมาได้ กีฬากีฬาเล่นได้อยู่กีฬาครั้งคริสเตียโนโรนัลโดเล่นไปแล้วโอ้แต่เขาสวยก็อยู่นะติดโอ้โหโอ้ โหไปเข้าหลังนะต่อเลยครับไม่เข้าต่อเลยไม่เข้า ความตกมันไม่ได้ดู อะไรตอนนี้คือตอนนี้แข่งก็แล้วนะครับก็มันอยู่ใน อีกแล้วครับเกมตกเขาเล่น ตัว ตกอ่ะ เอาเดียวกองกลางไม่ต้องแอบเอาอย่างนี้ เอาออกครับอะไรอ่ะ ไอ้คนออก อะไรเนี่ย
โอเคครับเกมนี้ผมก็เป็นผู้ชนะนะครับ เขากดออกนะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับ ก็อย่าลืมเล่นกับบอทหรือเล่นกับ คนจริงด้วยนะครับแบบได้เงินได้เนี่ยเหรียญมาสุ่มตำนานอ่ะอย่าลืมเล่นกันนะครับ มา ครั้งที่หนึ่งนะครับไป ผมอยากได้เบคเคนบอเออร์นะครับ เหลือ2 ครั้งนะครับจะได้ไหม เฮ้ยออกแล้วครับตำนานได้ ต้องมาลุ้นครับจะเป็นใคร บอลทองครับ ใครครับผมไม่ได้ดูมาก่อนว่ามีใครบ้าง ใครครับเนี่ย โคเลอร์นะครับโคเลอร์ นะครับชื่ออะไรนะครับ โคเลอร์ ครั้งที่2ครับไม่ได้ ได้ อัมติติ <laughs> อัมติติชื่ออะไรวะอัมติติ โอเคครับ มาครับต่อไป ได้เวลาสุ่ม Iconic moment นะครับ กดที่ลูมินิเก้2 ครั้ง ครับสูตรนี้นะครับ อาราบานะครับ1 ครั้งนะครับ กดเหมือนหลอกนะครับหลอกไป cancel แล้วก็กดออกมานะครับ แล้วกดสุ่มตรงนี้นะครับอีกทีปึ๊บปึ๊บสุ่มใบๆนะครับ ได้ไหม โอ้โหไม่ได้นะครับ ได้กองหลังของบาเยิร์นมานะครับเนี่ย กองหลังบาเยิร์นอยู่ นี่นะครับโอ้ใกล้เคียงกับไอคอนอยู่นะเออไม่แบบไม่ไปอย่างอื่นนะ ก็สำหรับ คลิปสุ่มไอคอนวันนี้ก็ fail นะครับ ไม่ได้สักตัวนะครับ ได้ตำนานมาหนึ่งตัวนะ ไหนตำนานเนาะคนนี้นะครับ ใครรู้ชื่อเต็ม เม้นบอกผมด้วยนะ ผมไม่รู้คนนี้ชื่ออะไรจริงๆ นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ